ขั้นตอนการใช้งานแอปพลิเคชัน DR in สำหรับผู้ใช้งานที่ตรวจด้วยตนเอง ผู้ใช้งานเริ่มต้นติดตั้งแอปพลิเคชัน DR in โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ผู้ใช้งานทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน DR in ในระบบ iOS บน App Store และระบบ Android บน Play Store 2. เมื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน DR in เรียบร้อยแล้ว ในการเข้าสู่แอปพลิเคชัน DR in จะมีการแสดงเงื่อนไขและข้อตกลงการใช้บริการ กดยอมรับและยืนยันก่อนเริ่มต้นการใช้งาน 3. การเริ่มต้นใช้งานต้องทำการล็อกอินเพื่อเข้าใช้งานในระบบ กรอกเบอร์โทรศัพท์เพื่อยืนยันเบอร์โทรศัพท์ และจะมี OTP เพื่อให้ยืนยันตัวตน เมื่อกรอก OTP เรียบร้อยแล้ว ให้กดยืนยันเพื่อเริ่มใช้งาน 4. เมื่อกรอก OTP เรียบร้อยแล้ว จะเข้าสู่การตั้งค่า PIN Code เพื่อเป็นรหัสสำหรับการใช้งานในครั้งต่อไป และยืนยัน PIN Code อีกครั้งให้ตรงตามที่ระบุไว้ในครั้งแรก เมื่อผู้ใช้งานติดตั้งแอปพลิเคชัน DR in เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้ใช้งานทำการลงทะเบียนเพื่อเริ่มต้นใช้งาน 1. ผู้ใช้งานกดลงทะเบียนที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน DR in 2. เมื่อกดลงทะเบียนจะแสดงความยินยอมข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อให้ยินยอมในการเก็บรวบรวม ใช้เปิดเผย และหรือโอนข้อมูลส่วนบุคคลของท่านในบางกรณี โดยสามารถเลือกให้ความยินยอมได้และกดยืนยัน 3. กรอกข้อมูลส่วนตัวของท่าน ถ่ายรูปบัตรประชาชน และถ่ายรูปตนเองคู่กับบัตรประชาชน เพื่อยืนยันข้อมูลการลงทะเบียน และสามารถเริ่มต้นการใช้งานเมื่อการตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้น ขั้นตอนการปรึกษาเภสัชกรเพื่อซื้อชุดตรวจ ATK 1. เข้าเมนูซื้อชุดตรวจ Rapid Test และศึกษาขั้นตอนในการสั่งซื้อ ATK 2. เลือกร้านขายยาที่เข้าร่วมเพื่อทำการนัดหมายปรึกษาเภสัชกรในการซื้อชุดตรวจ ATK 3. เมื่อเภสัชกรติดต่อมาจะมี Notification Alert เตือนให้เข้าแอปเพื่อรับสาย 4. รับสายเพื่อสอบถามอาการและรายการสินค้าที่ต้องการสั่งซื้อกับเภสัชกรที่ได้ทำการนัดหมายไว้ 5. หลังจบการสนทนาเพื่อสั่งสินค้า และเภสัชกรทำออเดอร์สินค้าเสร็จสิ้น จะมีเมนู Activity แจ้งเตือนรอการชำระเงิน 6. ตรวจสอบรายละเอียดสินค้าที่สั่ง ทำการเลือกที่อยู่การจัดส่ง พร้อมชำระเงินผ่าน Mobile Banking และอัปโหลดสลิปที่ได้ทำการชำระ โดยระบุวันที่และเวลาในการโอน 7. รอรับชุดตรวจ ATK และสินค้าจากร้านขายยา ขั้นตอนการใช้งานแอปพลิเคชัน DR in ร่วมกับชุดตรวจ ATK สำหรับผู้ใช้งานที่ตรวจด้วยตนเอง 1. กดเริ่มการตรวจ Rapid Test และเลือกตรวจด้วยตนเอง 2. แอปพลิเคชันจะแสดงวิธีการตรวจ Rapid Test ด้วยตนเอง 3. ผู้ใช้งานกดสแกน QR Code ที่ชุดตรวจ ATK เพื่อทำการตรวจ Rapid Test ทำการตรวจตามขั้นตอนและรอผลการตรวจเพื่อระบุในขั้นตอนต่อไป 4. เมื่อทำการตรวจ Rapid Test แล้ว รอผลตรวจ 15-20 นาที เพื่อนำข้อมูลประกอบบนแอปพลิเคชันในหน้าระบุผล 5. ระบุผลและถ่ายรูปผลการตรวจในช่องพบเชื้อ ไม่พบเชื้อ หรือไม่สามารถระบุผลได้ กรณีผลเป็นติดเชื้อ จะสามารถทำการนัดตรวจหาเชื้อแบบ RT-PCR ได้ 1. หากผู้ใช้งานสนใจนัดตรวจ RT-PCR สามารถเลือกแลบที่ต้องการตรวจได้ และจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อเพื่อทำการนัดหมายภายใน 1 วัน หากไม่สนใจตรวจ RT-PCR กดไม่สนใจ 2. กรณีบันทึกผลตรวจพร้อมรูปหลักฐานเป็นพบเชื้อ ผู้ใช้งานสามารถอ่านคำแนะนำพร้อมทั้งลงทะเบียนเข้าระบบการดูแลของสปสช.และสามารถขอนัดหมายเภสัชกรในแอปพลิเคชัน DR in เพื่อทำการปรึกษาได้ 3. เมื่อเภสัชกรขอสิทธิ์ในการ Follow up กรณีติดเชื้อโควิด จะมี Notification แจ้งเตือนการขอสิทธิ์ 4. สามารถกดยินยอมให้สิทธิ์ เพื่อให้เภสัชกรทำการติดต่อและดูแลในช่วงพบเชื้อต่อไป แอปพลิเคชัน DR in มีฟังก์ชันที่ครอบคลุมตั้งแต่การนัดหมายเพื่อสั่งซื้อชุดตรวจ ATK มีขั้นตอนการใช้งานร่วมกับชุดตรวจ ATK สำหรับผู้ใช้งานที่ตรวจด้วยตนเอง หากพบเชื้อสามารถนัดหมายแลบเพื่อติดต่อขอตรวจ RT-PCR ได้ นัดหมายเภสัชกรเพื่อขอรับคำแนะนำและให้สิทธิ์ในการดูแลแก่ผู้ติดเชื้อในช่วงที่พบเชื้อ